เป็นหัวหน้าต้องพูดปลุกใจลูกน้อง ตามกูมา
ไปเลยสัตว์
อย่าเพิ่งเดือดดิ
ทำไมมัน dark จังวะ
เป็นหัวหน้าต้องพูดปลุกใจลูกน้อง โดดร่มแค่นี้ทำได้ไหมทหาร
ไปเลยสัตว์
ไปดิ รอเลย
ไปเลย
สูงขนาดนี้ไม่กล้าโดด กูจะไปฆ่ากอลัมไปกันเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้ยิงรอกูด้วยสหาย หัวหน้าไม่ต้องนำพวกมึงอะนำกูแหละ ไปเลย
หัวหน้ามันมีหน้าที่แค่นั่งดูดปูอยู่เฉยๆก็พอแล้ว
ดูดปูนี่มันอะไรวะ ดูดปูนี่มันอะไรวะ
ได้ข่าวว่าบอก support ห้ามนำก่อน support เดินคนแรกเลย
support อะ medic เว้ยเอ้า medic ถูกแดก medic ถูกแดก medic ถูกแดกแล้ว โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยสัตว์ประหลาดคางคกยักษ์ ไม่น่าเลยเกม
เอ้า
เกม
medic กูโคตรสวย
โดนต่อหน้าต่อตา
Game พี่แนะนำให้ไปทำบุญ
โดนกี่อย่างเนี่ย
น่าสงสารว่ะ แม่งหา
ตัวอะไร
ขำว่าเฮ้ย
ไม่เอาตัวนั้น
เฮ้ยก็บินข้ามไปดิบินข้าม
นู่นเจอแล้วเจอแล้ว
ตะเกียบตะคุบ
target
Mark
ไหนเจอแล้วกลางโดมแป๊บกลางโดมแล้วอย่าเอาโก
อัด
ไป สูบฉีดสูบฉีด
นี่ตรงนั้น
เอา ลม
เอาใครโดนตัวเหี้ยแรงอ่ะ
ไอ้นี่ซัมเฮล
ล่วงไวเดี๋ยว
โอ้ยทำไมมายิงข้างๆกูเลยวะเนี่ยอย่างกับหนัง 4D โอ้ยยิงข้างๆอย่างกับหนัง 4D ชิบหายอ๋ออย่ามาด่ากูอีกแล้วทำไมมันชอบพา
เอาโล่ไป
โอ้ย
โอเครอด
กูจะตาย
เอาโล่ไป
ไม่ medic
โล่ยังอยู่
medic
โล่หมด
medic medic medic
บอก
มาหากู มาหากู มาหากูเสียเลย
ไม่นะ medic ชุบแป๊บ
เฮ้ยไปไหน
จงลุกขึ้น
ชุบ
ไปไปไป
สแกนนี่ไอ้เหี้ยสแกน
นู่นนู่นนู่น
น็อตแม่งไม่ช็อตอีกแล้วเนี่ย
เอาเหี้ย
ไม่ช็อต ไม่ช็อตไม่ช็อตโอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มาไปแล้ว
ตามไปตามไป
ตามอยู่เนี่ย เจ็บกูหมดแล้วหมออยู่ไหนวะ
หายดิก็กูปิดไมค์อ่ะ
มาเร็วหมอ หายแล้ว
เอ้า
เอาทางไหนเนี่ยนั่นตรงนั้น ใช่ปะวะ
Come on my friend
ไม่เฟรนอะไรเรา
เอา
เอาทางนู้นไอหมออีหมอมาพากูมาไหนเนี่ย พี่ผายหมอพากูมาไหนเนี่ย
มันไปขวา
ไปไปไป
เอ้า
อย่าเร็วดิตามไม่ทัน ไปด้วยรอด้วย
นู่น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 
โอเค
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ ไม่ให้หนี
นั่นไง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 เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค เอานี่เอาอยู่นี่อยู่นี่นี่เองอยู่นี่เอาเฮ้ยแมวหินเต็มหน้าเลย
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยมันโดนแล้ว
<laughs> คนเล่นหมอนะครับ หมอตายก่อน
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
อย่าหนีสิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เจอแล้ว
โอเค
กลางโดม
กลางโดมแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกลางโดมแล้วอยู่ไหน
นู่นนู่นนู่น
โดนโดนแน่
มันต้องได้อย่างนี้มันโอ๊ย
นู่น
โดนแน่โดนแน่
เอาโล่ไป
โดนแน่ต้องโดนแล้ว ไหนวะกูยังไม่เห็นตัวมันเลย
นี่ไงอยู่กับเกมหมูน้อยเนี่ย
นี่ไง สูบฉีดสูบฉีดสูบฉีด
กูเห็นเกมหมูน้อยโดนถึงหัวอยู่น่ะ
สูบฉีด
โอ้โหกูเห็นคนโดนถึงหัว
หมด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  หมึกหมดแล้วโอ้ยโอเคเกม
ไป
อุ้ย
เป็นคนดีจริงๆเกมเป็นคนดีจริงๆ
พุทธตอร์ปิโด
แล้ว
ไปกูล่ออยู่
ไป
โอ้ยมันไม่ให้ชุบ จงตาย มาลูกเกม โอเคเดี๋ยวเราไล่เอง
ชุบแล้วไปเลยไปเลย
ไล่อยู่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 
นั่นแหละ
ไปไปตามไปตามไป
ตามอยู่เนี่ยปืนกูก็อันเบลเลอร์เลยโยนทิ้งได้ไหมเนี่ยโยนทิ้งแล้ววิ่งมันจะเร็วขึ้นไหม
ใส่เยอะนรก
ไปไปไป
โอ้
อยู่ไหนวะ
หัวใจอ่ะวิ่งเร็วมาก
ย รีบไปไหนเนี่ย
สงสัยญาติป่วย ต้องรีบไปเยี่ยม
<laughs> รีบไปเยี่ยม
ต้องรีบไปเยี่ยมมัน
แหมถ้าคุณญาติเอเลี่ยนจะรีบขนาดนี้
คุณญาติเอเลี่ยนด้วยนะมาจากไหนวะแล้วญาติหน้าตามไงเฮ้ยมันเอาเว้ยเอาเว้ย
นี่ไง
นี
เอาเว้ย
มันจะสู้มันจะสู้มันจะสู้
่
เอาจะสู้เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้ความหวังดิลุยก่อน
เว้ย
<laughs>
ให้ความหวังกันด้วยว่ะ
ไปไหนแล้ว
มาคุยกับกูก่อน
ไปไหนเอาตอร์ปิโดไปแดก
คุยก่อน
ระวังตอร์ปิโดเก็บน้อย
ตอนพี่โดพวกเดียวกันเอง
ไม่เร็วเกินตอร์ปิโดดักหน้าไม่ทันเลยนู่นนู่นนู่น
ดูนะดูก็รู้นะเว้ยว่าเกม
นี่ไงนี่ไง
คือตอนนี้นี่ดูแล้วรู้เลยว่าเกมนี่ใช้สมาธิหนักมากอะถึงก็เงียบ
นี่ไง ไปไหนแล้ว
ถึงก็เงียบเพื่อวิ่งไล่มัน
ยิง
ยิงอยู่
ยิง
ยิงอยู่มีโดมไหมเนี่ยเฮ้ยโดมมาแล้วโดมมาแล้วกลางแป๊บ
ไปไหน กลางโด มออกไป
ลุยต้องได้แล้ว
ไปไหนไม่ให้ออก
เอ้ยเกาะโอ้ยไปไหนมึงเนี่ย ไปไหนอะ ไอ้ <laughs> อู้หินเต็มหน้าไม่น่าเอ้ย
เต็มหน้า
damage คูณ2แล้วเอ้ยไม่คูณ2นี่หว่า
เฮ้ย
เกาะหายแล้วเขาเนื้อ เขาเนื้อ เฮ้ยโดมหายโดมหาย พี่โดมจะหายแล้ว
30 วิโดมหาย
โอ้ยโดมนั่นไงไม่ถึง 30 เลยทำไมมันลบวะ
หนีแล้ว
ไปไปไปยิงยิงทิ้งยิงทิ้ง
นั่นดิ
อย่าให้มันรีเลือด
ไปไหนไปไหน ไม่ให้หนี
ปิ้ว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 
โหดูนี่รู้เลยนะครับเกมนี้ใช้สมาธิหนักมากได้ยินแค่เสียงคีย์บอร์ด จริงๆ
อุ้ยตัวนี้เกะกะ
เกมอยู่วะ
โอ้
มันอยู่ไหน
เกมอยู่ป่ะฮัลโหล
นู่น
กูว่าเกมไม่ดับว่ะ
เกมฮัลโหลอยู่ป่ะ
นี่ไงตอบมาด้วยเสียงคีย์บอร์ดแสดงว่ายังอยู่
อ๋อตอบ <laughs> ด้วยเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยนะ
น่าจะมีผิดพลาดทางเทคนิค
เทคนิคนี่มัน
ไม่เป็นไรเราสื่อสารคุยกันได้ผ่านโทรจิต
โทรจิตนี่มันโอ้ย มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โทรจิตเลยแหละ
ข้างบน
ไหนวะนี่ไงเจอแล้วมันจะสู้มันจะสู้ โหทำไมเกาะมันรีเร็ว
เกาะยังเยอะ
เกาะรีเร็วมาก มานี่คุย
ถ้าเกิดมันกิน
จะหนีไปไหน
กันก่อนคุยกันก่อน
ได้
แล้ว
คุยกันก่อน ไม่คุยกันเลย
ถ้าเกิดมันกินได้เกาะมันจะรีเว้ย
กินไอเนี่ยนะไอพวก monster ตัวเล็กๆเนี่ย
กินถ้าเกิดมันกิน monster ป่า ถ้าเกิดมันกิน creep ป่าได้มันจะรี
กินขี้ป่านี่ดังเล่นหลีกอยู่เนี่ย
ไม่ให้หนี
มาแล้วมาแล้ว
โอ้สวย ตอร์ปิโดกูตอร์ปิโด
อุ้ย
ไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
โอ้
มาหากู
ย
ตายโดนช็อตสูบฉีดสูบฉีด เอา
สูบฉีด
วางกับดักแพท วางกับดัก
แทงไปดิ
วางดัก
แทง
วางกับดักวางกับดักอยู่ มี skill ตอนไหมเนี่ย ช็อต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 อยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่
มันอยู่ข้างหลังกูแล้วเนี่ย
หมึกหมด หมดแล้ว
ไม่เกมน้อย
ไหน
ไม
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
่
ต้องเดินช้าลงก่อนอย่าพึ่งบังหน้าเลยเนี่ยอย่าให้ไปถึงเกมอย่า อยู่ด้วยกันก่อน แสงสี
เกมน้อยมาตาย
ไม่ medic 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 อยู่ไหนวะเอาตายเลยเหรอ
ไม่ medic ตายหาแล้ว
ตายเลยเหรอ
<laughs> medic กูตายหาเลย
โคตรน่าสงสารเลย
ตายเลย
medic น่าสงสารจริงจัง
คิว1 นาทีวิ่งตามไปทางนู้น
เดี๋ยว ไม่รี
เราจะสานต่อเจตนารมณ์
ไม่โดน
อย่าให้มันหนี
ได้เลย ไป
แด่เกมผู้ล่วงลับ
แต่เกมพูดลง
ไปไหนแล้ววะโคตรไกลอ่ะ
นู่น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 มันอยู่ฝั่งนู้นอยู่นู้น
สวัสดีพี่มาอ้อมฮะ
อ๋อ อุ้ยเหี้ยกูร่วงเลยกูสับปีนขึ้นมา
โอ้ย อุ้ย
เอายังไงยังไงน่ะยังไงน่ะ
ไหน มันทำให้นกกลัวมัน
นู่น
มันอยู่ไหนเนี่ยข้างบน
ทำให้นกกลัว อ้าว
ไปไหนแล้ว
อุ้ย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 
มันไปไหนแล้ววะ
เอาอยู่นี่ไง
ไปไหนแล้ว
เต็มหน้ากูเลยน่ะ
นี่
กำลังไปทำไมกูล้าหลังกว่าชาวบ้านเขาเลยวะเนี่ย นั่นไง
มันวิ่งอ้อมเว้ย
จะขึ้นไปไหน เจ็ตแพ็คหมดแป๊บดิ
โอ้
มันไปอีโวเปล่า
เป็นไปได้ ตามชื่อ
ไม่ใช่ว่ามันอีโวไปแล้วเหรอวะ
มันอีโวแล้วดิดูเอ้ย
วู้
เอ้ยต้องตายแล้ว
น่าจะ stage 2 ไปเรียบร้อยแล้วแหละ
สูบฉีด สูบฉีด สูบฉีดไม่ถึง
กูเห็นเลือดเกมหมดน้อยแล้วแบบ
หนักหน่วงเฮ้ยโดมมาแล้วโดมมาแล้ว
ไปไหน กลางโดมสิ
พี่โดมมาแล้วเสร็จ
ไม่ให้หนี
ลุมถึงมัน ไปลุมถึง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
นี่
นี่เจอแล้วจะเอาอยู่ไหนวะก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเอาอยู่ไหนอะ
อ้าว
เอาอยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนวะ
นู่น
ไหน
นี่ไงจะไปไหนแล้ว
หนีเก่ง
ไม่ให้หนี ว้า
เอา
หิน
น้อยหนาไปแดก
อุ้ยโดนหลายนัด
แต่โอ้ย
โด
อุ้ยตายตายตายต้อง
อุ้ย
น
ตายแล้วต้องตายแล้ว
หาย ตายมึงต้องตายแล้ว
ไปไหน
ไปไหนเฮ้ยคุยกันก่อนคุยก่อน
ต้องตายแล้ว
ไปไหน
มันต้อง
มาคุยกันก่อน
แล้ว มึง
คุยเลื่อน
กูโคตร
ไม่
เหลือช่อง
เดือดเลย
ให้หนีเว้ย
เดียว เหลือช่องเดียวแล้ว
กูไม่เดือดมากอะ
ช่องเดียว
ไปไหน
มีอะไรกูกดหมดมีอะไรกูกดหมด
มีอะไรกดหมดตอนเนี้ย
ช่องเดียวช่องเดียว หมาไล่งับตูด หมาไล่งับตูดแล้วเนี่ย
ไปอ้อมเร็วหาทางอ้อม
ลุยลุย
ไม่ต้องแดก ไม่ให้แดกไม่ใช่เวลาแดก
ยังไม่เที่ยงเลยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยเกาะเด้งมา3 ขีด
ยังไม่เที่ยงเลย 3 ทุ่มแล้ว
มันจะอ้อม ไม่อ้อมว่ะ
ไปไหน
โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนโดดกลับมาแล้ว
เฮ้ยยังไม่ต้องไปเยี่ยมญาติหมอบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว
<laughs>
โอ้ยวิ่งหนีกูจังเลย
มันอยู่นู่น
เฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ยหมางับตูด โดนหมางับตูดเอ้าไปไหนแล้ววะ
หลังบ้าน
แถวนี้แหละ
รับแซบนั่นไงเห็นแล้ว
โอ้ยรีบไปไหนเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยก็บอกหมอยืนยันแล้วว่าญาติอยู่ในระยะปลอดภัยแล้วไม่ต้องรีบ
พี่น้อง
อ้อมอ้อม
โอ้ย
อ้อม
ยิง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 
โดม ไม่บินหมดจะแรกหมด
โชคดีทุกคน
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
หุ้ย มันเร็วมากเลยอ่ะ
หายไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันเร็วแบบตามไม่ทันเลย
นี่เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย
โอ้ speed boost
มันเร็วแบบตามไม่ทันเลยอะ
ปีดบูด
ถ้าจะเร็วขนาดนี้นะ
ปีดบูด มันอยู่แถวๆนี้แหละได้ยินเสียงอยู่
Bill is dead
ได้ยินเสียงเหมือนกัน
นี่ไงไปไหนกลาง
ไหน
โจกลางเลย
โดม ไม่ให้หนี
จงแท็ก แอชแท็กมันด้วยวินแอชแท็กแอชแท็ก
อ๋อ
นั่นไงแฮชแท็กแล้วเนี่ย
แอชแท็กแล้วไอ้นี่ด้วยเช็คอินด้วย นี่ไงเจอแล้วยิงทิ้ง
ตอร์ปิโดมาแล้ววิน
ออกไปหามึงแล้วน็อต สูบฉีดสูบฉีด ราชาเงินผ่อน
ว้าว ราชาเงินผ่อน
ราชาเงินผ่อนเว้ยสูบฉีด
มันหมายความว่าไงวะ
เฮ้ยแรงจริงไอ้สูบฉีดเนี่ย
ไม่หนี
เอ้ยตายตายแล้วต้องตายแล้วไม่
บายเมเด้ ไม่เมดิกมาดูอ้าว
ตาย ตาย
ไม่เข้า cutscene ก่อน
ตายแล้ว
มันตายพอดี
มันตายแล้วเว้ย แดกเกมหมูน้อยผู้ล่วงลับ
กูกำลังจะเรียกให้มาดู medic กูนอนตายเลย
แดกเกมหมูน้อยที่ล่วงลับ
กำลังจะเรียกให้มาดู medic นอนตายเลย
มันน่าดีใจไปด้วย มันน่าดีใจไปด้วยมันดิกตาย
กดชิวไป 8,000 โอ้โห ได้ตังค์มา2
สองสอง
เอาเวลไม่ up ด้วยอีเหี้ยต้องตาย
สองสอง
อ้าว
เอาเกม
เป๊ะๆเลย
ออกจากสมาธิแล้วเหรอ
ออกสมาธิเยอะเกิน
<laughs>